เกิดอะไรขึ้น ทำไมชาวเน็ตถึงโผล่คอมเมนต์โพสต์นี้ของบอสบิ๊กกันแบบถล่มทลายเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเดือด เป็นประเด็นร้อนแรง ร้อนระอุมากในสื่อโซเชียลในตอนนี้ เพราะไม่ว่าจะเปิดไปทิศทางไหนช่องไหนสื่อไหน ก็เห็นฟีดเนี้ยขึ้นเต็มฟีดทันที เพราะมีชาวเน็ตหลายๆคนใส่ใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เมื่อผู้บริหารอย่างบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้บริหารโตเกียวมิวสิกออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแบบรัวๆเลยทีเดียว แต่ละโพสต์เรียกได้ว่าจุกแน่นทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยใส่ใจและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กเองได้มีการโพสต์ออกไปเป็นโพสต์แรก ซึ่งบอกว่าประกาศนะคะ ขายที่ดินอย่างเป็นทางการอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร 28 พฤษภาคมนะคะ มีพื้นไหนบ้างรอชมคลิป เพราะผมจะไปจัดคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลให้กับชาวเลิงนกทาจะแวะไปถ่ายคลิปณจังหวัดยโสธร ซึ่งโพสต์นี้โพสต์แรกชาวเน็ตก็ใส่ใจแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมบอสบิ๊กถึงได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ประกาศขายที่ที่จังหวัดยโสธรทำเอา FC แฟนคลับค่ะเข้าไปคอมเมนต์รัวๆเลยบอกว่าเลิศจ้าอดสาวาแนรอมานานแล้ว จือบอขายทิ้งให้หมดเก็บไว้ทำซากหยังคำนี้รอฟังมานานตั้งดนอดสาวาแนจือบอสาวขายให้หมดเลยลูกหล่าแรงมาก รอแบบนี้มานานแล้วเป็นต้นสำหรับโพสต์แรก โพสต์ต่อมาพี่น้องขา บอสบิ๊กก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รัวๆอีกครั้งบอกว่าบ้านหลังเก่าของผมมันอยู่ในป่าก็จริงแต่ถ้าไม่มีใครซื้อธนาคารเขารับจ้าเพราะสิ่งก่อสร้างมูลค่า50บวกบวกล้านอัพ และส่งให้ธนาคารประเมินไว้เรียบร้อยแล้วจ้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเหมือนเดิมพี่น้อง FC แฟนคลับก็โผล่คอมเมนต์กันแบบรัวๆเลิศค่ะจัดการให้เด็ดขาดค่ะจือบอของแท้ค่ะบอส นี่แน่สุดยอดไปให้สุดครับเอาถึกใจอีเถายางข่อย ถึกใจ FC เถายางข่อยยกนิ้วให้เลยค่ะทำดีมากเนี่ยมันต้องอย่างนี้สุดยอดไปเลยขายต่อธนาคารไปเลยเลิศเลิศน่ะบัดนี้แท้ที่ฉันต้องการเป็นต้นหลังจากนั้นพี่น้องขายังไม่จบเนาะ2โพสต์รัวๆเนี่ยก็ทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆแล้วเมื่อเช้านะคะพี่น้องขาบอสบิ๊กก็ได้มีการโพสต์นะคะเป็น ข้อความที่อ่านแล้วเฮ้ยสะดุดเกิดอะไรขึ้น ทำไมบอสบิ๊กโพสต์ไว้แบบนี้ ซึ่งบอสบิ๊กบอกว่านะ เมื่อคืนฝันว่าละครเรื่องหนึ่ง เมื่ออดีตกาลรู้ว่าตนจะเลิกกับสามี รีบโอนเงินจากบริษัทส่วนกลางทันที โอนออกมูลค่าหลากหลายร้อยล้านอัพบวกบวกบวก เพราะสามีไม่ได้อยู่ในชื่อหุ้นส่วนบริษัท เพราะเขาไว้ใจให้จัดการเงินทั้งหมด โดยที่ไม่มีชื่อเขาเสียดายที่ตื่นนอนก่อน เอ๊ะ ฝันแบบนี้นะคะ ฝันจริงไหม ฝันเพราะอะไร หรือยังไงทำไมบอสบิ๊กถึงมาโพสต์ความฝันแบบนี้ ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมพี่น้องค่ะ FC แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลาย ในฝันเห็นไหมนะว่าโอนเป็นชื่อใคร สู้ๆค่ะบอส เป็นกำลังใจให้นะคะ จัดการไปเลยลูก จัดการให้เป็นหลักฐานให้มีหลักฐาน ยังไงต่ออ่ะ หมดเวลาใจดีกับอีเมียชั่ว เราแค่ทำนายฝัน เอ๊ะ จัดการให้มันเด็ดขาดสักเทื่อเถอะแบ่งเอามา ตื่นไวแท้ ฝันต่อต้องแบบยื่นศาลขอ แบ่งจ้า คือบ่นอนข้าแต่ฝันปานพี่นมเด้อ ยิ่งฟังยิ่งเกลียดผู้หญิงคนนั้น เอายานอนหลับให้บอสกินด่วนจะได้ฝันต่อ อยากฟังบอสเล่าความฝัน แล้วตื่นขึ้นมาสามีก็รวยรวยปังปัง เพราะผลบุญที่ไม่เอาเปรียบใคร บอแน่นอนคักสะบันนี่ ไปนอนก่อนคอยฝันก่อนกอดกอดเด้อ ฝันต่อค่ะพ่อกำลังใจค่ะบอส ฝันต่อค่ะตามหาบัญชีม้า ท่านได้นอนอยู่ติคะ เมื่อคืนยังชนแก้วกับกันอยู่ที่ฟินคลับอยู่เลย เอาแล้วงานนี้ยังไงพี่น้องขา FC แฟนคลับก็สงสัยนะคะว่าบอสบิ๊กที่ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ โพสต์แบบนี้เนี่ยหมายถึงใครกัน บ้างก็มีการโยงละพี่น้องขา เพราะหลายๆคนก็ทราบกันดีเนาะว่าทางด้านผู้บริหารนะคะ อย่างบอสบิ๊กเองเนี่ย ซึ่งเลิกกับอดีตภรรยาไปอย่างคุณแพรวพราวแสงทองก็จบกันนะคะ ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนกับว่ามีประเด็นนะคะ เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ต่างฝ่ายต่างมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ก่อนหน้านี้นะคะ เพียงไม่กี่วันเนี่ย ยิ่งเป็นการจุดประเด็นนี้เกิดขึ้น เมื่อบอสบิ๊กจะจัดงานวันเกิด และขอให้ลูกๆนะคะ ทั้งน้องโตเกียวและน้องนาริตะมาร่วมงานในวันเกิด แต่วันนั้นเป็นวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ทางด้านคุณแม่นะคะ หรือว่าคุณแพรวพราวแสงทองบอกว่าโรงเรียนไม่อนุญาตให้เด็กๆหยุดวันธรรมดา ถ้าคุณพ่อจะมารับในวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าปิดเทอม อันนี้คุณแม่ไม่ติด ส่วนทางด้านบอสบิ๊กเองก็มองว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องคะวันเกิดตนเองปีละหนึ่งครั้งก็อยากให้ลูกๆมาร่วมงาน เด็กๆก็ยังเด็กอยู่อาจจะไม่ต้องโฟกัสเรื่องเรียนขนาดนั้นมากเลยหรือเปล่านะทำไมไม่ปล่อยลูกมาหา อันนี้ก็เป็นความคิดของชาวเน็ตหลายๆคนที่ต่างคนต่างความคิดนะคะพี่น้องคะเพิ่นก็แตกออกเป็นสองเสียง เพราะแต่ละคนก็มองคนละมุม ถ้าหากสมมติพูดในเรื่องของมุมของคุณแพรวพราวแสงทองเขาก็จะบอกว่า เขาเองไม่เคยปิดกั้นนะคะ ทางด้านแพรวพราวเองก็ออกมาไลฟ์แล้วว่าไม่เคยปิดกั้นคุณพ่อเขาจะมาหาเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ไม่ปิดกั้น ขอแค่คุณพ่อมารับวันเสาร์อาทิตย์และวันปิดเทอมของลูกๆเท่านั้น ส่วนวันธรรมดาลูกๆต้องไปโรงเรียน ทางด้านบอสบิ๊กเอง ถ้าในมุมของด้านบอสบิ๊กหรือว่า FC ของบอสบิ๊กก็มองว่าเอ๊ะมันปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะ พ่อเขานานๆทีจะจัดวันเกิดปีละครั้งเอง เขาก็อยากให้ลูกๆเขามาร่วมงานวันเกิด เพราะเมื่อลูกและพ่ออยู่ในงานวันเกิดร่วมกัน มันก็เป็นภาพบรรยากาศของครอบครัวที่มันอบอุ่น แล้วก็พ่อเขาจะได้เติมเต็มและมีความสุขในวันนั้น ทำไมคุณแม่ไม่ปล่อยให้ลูกมาในวันนั้น พี่น้องคะเรื่องนี้มันก็แค่คนละมุมอะเนาะ ต่างฝ่ายต่างมุมมองมันก็ไม่มีใครผิดหรอก แต่อยากให้ทั้งฝ่ายคุยกันดีๆ ซึ่ง เราก็ไม่แน่ใจนะคะพี่น้องคะ บอสบิ๊กออกมาโพสต์รัวๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขายบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความฝันเนี่ย มันเกี่ยวโยงกับประเด็นที่นะคะ ลูกๆไม่ได้มาร่วมงานวันเกิดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์แล้วก็นะคะ พี่น้องคะเหมือนเดิมเพิ่นก็โยงไปต่างๆนานานั่นแหละใดๆคือพี่น้องคะสาวไอเองก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่เนาะอย่างที่บอกแหละว่าต่างคนต่างมุมมอง อยากให้ทั้งสองคนนะคะ จูนเข้าหากันเนาะตกลงกันแล้วก็คุยกันดีๆ เรื่องนี้จะได้จบแล้วก็ได้มีความสุขทั้งสองฝ่ายสำหรับมื้อนี้สาวไอเองก็ขอมาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ